ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือ ขอบคุณของฝากด้วยครับผม มา ปีนี้นะบดีนะก็แรงนะก็แรงแห่งแหงคักแต่นอคักแต่นอคักแต่นอไอ้ซอยบอ
อยู่
น้องจ๋านะน้องต้องการน้ำ
หน้าท้องน้อยที่แม่ให้มา ปั่นขันดาจนฟ้าแข็ง ยังบอกเคยได้บ้านไทย รอแต่อายเอาไทยเข้ามาดันดันดันเอานั่งลกหญ้าไปวันวันทั้งแสบทั้งมันบอกหอยมันนำกินหอดฤดูสิทำกิน ออกลาปากลงดินบ่ได้
สิให้อายเฮ็ดจังใด หรืออายต้องไปปล่อยน้ำใส่นาน้อง สิเอาน้ำเขาไล่สำใด บอกอายไว้ไหมอายพร้อมสิปล่อยน้ำอายสิไปปล่อยใส่นาคนงามนาน้องแห้งๆพอสิได้มีน้ำสิได้ขาดน้ำทำนาตามฤดู โอ้
อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ้าปาดขันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท
หน้าท้งได้น้อยอย่าขาดคนดูแล
อาเสียอาสาเป็นคนคอย take care
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่ให้แน่
ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่นาน้องแท้
อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ้าปาดขันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท
ห้น้าทงหน่อยๆอย่าขาดคนดูแล
อาเสียอาสาเป็นคนคอย take care
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่ให้แน่
ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่นาน้องแท
ไปน้ำใส่แน่
้ ไปน้ำใส่นาน้องแท้ เอาสิเคยเห็นหนังแขกปะ
อย่าว่า
แลนไล่กันคือหนังแขก
อย่าแลน้ำกลนติล่ะ อยู่ไผอยู่มันติล่ะ
บ่ได้ดอก
อย่าว่า
อันนี้เป็นคนติด
อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ้าปาดขันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท
ห้น้าทงหน่อยๆอย่าขาดคนดูแล
อาเสียสาเป็นคนคอย take care
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่นาน้องแท้
อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ้าปาดคันแท้นาน้องคือใหญ่คักแท
หน้าคงน้อยๆอย่าขาดคนดูแล
้ อายเสียสาเป็นคนคอย take care
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้แน่
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่นาน้องแท
ไปน้ำใส่แน่
้ ปล่อยน้ำใส่นาน้องแท้
เสียงยังไม่มาตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
ยังบ่ทันได้ปล่อยน้ำ
ฮะ
คันได้น้ำแล้วเสียงมาแท้
ความในใจพอดี
ช่วงนี้มันติดภารกิจ
ค่ะเฮาหมอลำใจเกินร้อยทีมงานแอนอรดีอรดีแบนด์เป็นกำลังแรงใจให้เช่นเดียวกันนะคะขอให้สู้ๆนะคะ
ครับ
ขอให้กระเทยผมยาวเจอหัวโปกที่รักแท้นะคะ
ปาดมาถือใจคักแท้
นาเวทีมันบอกว่าอยากได้ผัวรวยว่าสั่น
เออ
อย่าไปคิดต่อว่าจะไปอาศัยน้ำคนอื่น
อยากได้
เราจะต้อง รวยด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
บอแมนบอ
ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณแม่
แมน ถึงอยากได้ผัวรวย
อะไร
ก็มาแพ้ควยหัวโปกเหมือนเดิมค่ะ
ควบคู่บ่ได้ติ
เออ
บ่ได้
ภาพมองเป็นภาพรวม
มองเป็นภาพรวมอ๋อถ้ามองเป็นภาพรวม
เออ
ปีนี้พระโคแดกเหล้า
แปลว่า
ครับ
กระเทยเท่าจะเสียเงินให้กระเทยหัวโปกนะคะ
แม่นบอกเขาเจ้าคือว่ากระเทยเท่าอาสิบ่มูฟออนก็ได้เขาเจ้าว่า
บ่มูบอนเพราะว่าผมยาวนี่มักหัวโปกยิ่งนัก
โอ้ ย
สเหลือเกิน
ไม่เป็นไรยังไงก็ขอให้ได้พบกับความรักที่ดีเจอคนดีๆ
นี่ละเรื่องเล่าของชีวิต ใช่ใช่ก็ขอให้ได้เจอคนที่ดีนะคะคนที่ใช่แล้วก็คนที่
ฮะ
รักเราจริงๆนั่นแหละ
ครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าคันพี่น้องมาหาหมอลำใจเกินร้อยนี่บ่ผิดหวังเด้เพราะว่าหมู่เฮาหักพี่น้องอีหลี
ใจก็ลอย
ถูกต้อง
จริงจังจริงใจใช่มิตรรักแท้แม่นติ
มิตรรักแท้ แมนบอ
หน้าตาเสื้อได้บ่แต่ละคนนี่
ใจเกินร้อยรักแท้ไม่มีจกตา
เขา
ติ
แต่ถ้าไม่มีเงินมา มึงซื้อเบียร์มาสู้กูกินกับพ่อ
เอาช่วงนี้ให้ดาวรุ่งออกมาเตยเงาๆอีกรอบหนึ่งครับเพื่อให้พี่น้องได้มวนกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
ค่ะ
ปิดไฟมืดๆหน้าเวทีมูเจ้าหามจกกันเด้อ
ฮะ เอาบ่
มัน
ให้ซุ่มอยู่เทิงเวทีโจกเองบอก
ให้เทิงเวทีลงไปจก
เอา วันนี้ขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นด้วยนะคะ
เอา